สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำตัวนะคะ ชื่อกุ้งค่ะ เป็นคนอีสาน อ่า เป็นคนจังหวัดเลย มาอยู่เยอรมันได้ประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ แล้วก็นี่คือลูกสาวของกุ้งนะคะ น้องเพิ่งได้อายุเก้าเดือนเศษๆเองค่ะ ชื่อน้องเจสสิก้าอ่ะสวัสดีลูกสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดียัง สวัสดีค่ะสิสวยๆ สวัสดีค่ะ <laughs> น้องกำลังเรียนรู้ค่ะ <laughs> เป็นลูกครึ่งเยอรมันไทยนะคะ ค่ะ ช่องของกุ้ง ช่องของกุ้งทำขึ้นเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็จะมีตัวเล็กเข้ามาอยู่ใน อยู่ในวิดีโอด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะออกแนวพากินพาเที่ยว แชร์ประสบ แชร์ประสบการณ์ชีวิตนะคะ ที่กุ้งใช้ชีวิตในเยอรมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อยากจะบอกว่าชีวิตมาดามเมียฝรั่งของกุ้งนี้ก็ไม่ค่อยอาจะประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่นๆหรือรุ่นพี่ๆเขาสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะที่มาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกุ้งจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเจสสิก้ากับแม่ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องง่วงแล้วค่ะ บ๊ายบายอ้ายอ๋อพอแล้วลูกปะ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 